แผนการปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับโดยการนำของหน่วยที่เป็นหน่วยพร้อมรบระดับสูงมานำปฏิบัติซึ่งการปฏิบัติของ หน่วยที่นำปฏิบัติมีความจู่โจม มีความ รวดเร็วใช้แรงกายแรงใจ ทั้งตัวหน่วยในพื้นที่เองทั้งตัวหน่วยที่มาวางแผนเพื่อเตรียมปฏิบัติเองนะครับ จึงทำให้เรา ทำสำเร็จสามารถยึดครองภูมะเขือได้ 100% นะครับต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ปฏิบัติแล้วมีความยากมากเนื่องจากเราขึ้นจากที่ต่ำขึ้นจากที่ต่ำเข้าหาที่สูง นะครับสิ่งที่พวกผมทำสิ่งที่หน่วยที่นำเข้าปฏิบัติทำ มันที่สุดของที่สุดของทหารนะครับที่จะ เอาพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของเรา กลับคืนมา
ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่มั่นของฝ่ายตรงข้ามที่เรายึดขึ้นมา ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ยากแล้วก็เป็นจุดไคลแม็กซ์ครับ ใช้เป็นการยิงปะทะยิงกดครับแล้วก็หลังจากที่ยึดได้เราก็จะใช้พวก อาวุธยิงสนับสนุนของเราหลายๆส่วนเพื่อที่จะทำการผลักดันเขา ครับให้ออกไปจากพื้นที่ของเราครับ
แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหลล้อมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย
จากที่เราได้ยึดภูมะเขือเป็นของแผ่นดินไทยเราคืนมานะครับ ก็มี ดำริ ของแม่ทัพภาคที่2นะครับว่าให้ได้สร้าง สัญลักษณ์ของความเป็นไทย นะครับอยู่บนพื้นที่นี้โดยการสร้างเสาธงชาติ ในภูมะเขือนี้นะครับอันดับแรกก็คือ ในแนวความคิดของผมครั้งแรกก็คือเราเป็นคนไทยและก็เราเป็นทหารไทย นะครับซึ่งสิ่งที่สูงสุดของเราที่ยึดถืออยู่ ทุกวันนี้ก็คือ สถาบันชาติ ซึ่งเราได้มีโอกาสได้ชักธงชาติขึ้น ตรงริมขอบเขตของประเทศไทยนะครับนี่คือความภาคภูมิใจและก็ภาคภูมิใจแทนคนไทยทั้งชาติเลยครับ ผมจะเป็นคนที่พากำลังพลขึ้นมา
อืม
นะครับ
มันเป็น ที่ที่เขาระเบิดนี่ใช่ไหม
ตัวนี้คือเป็นเสา
โอ้รู้สึกขอบคุณกำลังพลแล้วก็พี่ๆทหารทุกหน่วยงานเลยครับเพราะผมคิดว่าทหารทุกหน่วยงานนี้เขามีความสำคัญหมดทุกที่เลยครับทุกเหล่าเลยครับก็ขอบคุณและภาคภูมิใจที่ยอมเสียสละเพื่อประเทศชาติและแผ่นดินไทยเราครับ
วิญญาณผู้ที่เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยนะครับนักรบกล้าทั้งหลายที่ผ่านมาในสมรภูมินี้นะครับถ้าท่านยังสามารถ รับความรู้สึกนี้ได้ก็ขอให้ท่าน จงเชื่อมั่นว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เป็นทหาร ที่ต่อจากท่าน จะรักษาแผ่นดินไทยเหมือนกับท่านเคยรักษาและก็เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยในครั้งนี้ครับ
ขอสดุดี น้องๆนักรบ ทหารทุกคนนะครับที่เสียสละแรงกายแรงใจเสียสละหยาดเหงื่อเสียสละเลือดเสียสละชีวิตนะครับทั้งคนที่กำลังบาดเจ็บอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ และกำลังพลที่เสียสละ